สวัสดีครับตอนนี้คุณก็อยู่กับผม growagarden นะซึ่งวันนี้เราก็จะมาในอัปเดตกลายพันธุ์พืช ซึ่งผมเพิ่งเรียนวิทยาศาสตร์จบเมื่อกี้นี่เลยนะ การกลายพันธุ์พืชนี่เป็นหนึ่งอีกปรากฏการณ์นะของการเจริญเติบโตของพืชนะฮะ ซึ่งเพิ่งมาเมื่อสิบปีที่แล้วมั้ง เพราะว่า แล้วก็เยอะชิบหาย นะฮะโอ้ยเข้ามาแล้วนะฮะแดนเดียวยิงเลเซอร์ ผมจะบอกก่อนนะฮะ อี พี จริงๆอ่ะมันจะมีอีกอัปเดตหนึ่งสัปดาห์ที่แล้วแต่ตอนนั้นไม่ว่างเว้ยสอบทั้งสัปดาห์กูก็เลยไม่ได้อัด นะฮะ ก็เลยข้ามมาเลยเดี๋ยวผมจะบอกว่า สัปดาห์ที่แล้วอัปเดตอะไรบ้าง นะฮะสำหรับใครไม่รู้นะเพิ่งดูแล้วก็แหลก แป๊บหนึ่ง ตรงนี้ก็คืออีเวนต์ใหม่นะฮะแต่ก่อน <coughs> ก่อนแรกไปซื้อของก่อน แล้วก็อัปเดตใหม่ก็คือตัวหนังสือใหญ่ขึ้นแล้วก็ เล่นง่ายขึ้นเนาะสำหรับคนสายตาสั้น มีอะไรบ้างนี่ตอนนี้นะฮะดิสโก้มาหลุมดำมาภูเขาไฟมา ตอนนี้มีผลหนึ่งนะฮะแม่งโคตรแพง แพงกว่าปูนบอสซอมห้าเท่าอ่ะนั่นก็คือต้นนี้นะฮะก็คือต้นที่กูได้สักทีนะฮะปรบมือ เพราะว่าเป็นต้นที่หายากมาก กูท้าเจนเดียวว่าถ้ามึงไม่ถ้ามึงออกใช่ไหมกูจะเลิกเล่นอีเวนต์นี้เลย แล้วภายในนั้นมันก็ออกมากูก็เลยเลิกเล่นอีเวนต์นี้ หนึ่ง นะฮะนี่นะฮะก็คือต้นของมันนะฮะต้นมันบังด้วย น่าจะเห็นตรงนี้เนาะแต่ผลนี่ผลยักษ์มากเลยครับ ราคาอยู่ที่ ห้าร้อย billion โคตรแพง นะฮะเพิ่งกินข้าวคอก็จะแบบ ไป เออหุ่นเอเลี่ยนมา แล้วก็ green bean มานะฮะ ตอนนี้เสียวเกมหลุดมากเพราะว่ามือถือกูจะไม่ไหวแล้ว มาปรับเสียงดังแล้ว อะไรมาวะ อะไรมา What the อะไรมาตตต มันค้างกูไม่เห็น อะไรมา เออมีแท่นด้วย มันค้างอีกเห็นไหม มันค้างกูทำอะไรไม่ได้มึงเข้าใจไหมแจนเดียว เนี่ย ทำไมรอบนี้มันหนักวะ กระโดดอีกเห็นไหมค้าง คือแท่นเลยอะ ค้างหมดเลย อะไรอ่ะบลูเบอร์รี่ชิบหายบลูเบอร์รี่กูได้เก็บมา คืออะไรก่อน มันหนัก ราชาบลูเบอร์รี่เหรอ เดี๋ยวค่อยทำแล้วกัน ฮะ สายฟ้าหายก่อน ปูนมาเจนเดียว ตอนนี้ก๊าซเอสออกซิเจนกับก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ตกทั้งสวนนะฮะ <coughs> อะไรอะ อะไรมา เนี่ยมันชอบมีอะไรแปลกๆมาเว้ย ดูดิ ดิสโก้แบบใหม่เหรอ ดิสโก้แบบใหม่ อืม ฮะ แต่แต่แล้วไงต่อ งงว่ะ แต่แต่แล้วไงต่อ งงชิบหายทุกคน อ๋อมีปุ่มนี้อยู่ อย่าเพิ่งหายเด้อ แปลกเยอะมาก ตรงไหนอีก มีก็ มีอีกไหม หาย มาอันนี้มาในสัปดาห์ที่แล้วนะ ไอ้เจ้าที่เป็นอันเนี้ย ที่มันเป็นน้ำแข็งเรียงๆกันนะฮะซึ่งไอ้เจ้าน้ำแข็งเรียงๆกันอันนี้ เขาอ่ะให้ทุกคนนะ เอิ่ม อะไรนะหาต้นดีวายนะฮะใส่ตรงแท่นห้าอันตรงนู้นแล้วมันก็ค้างอยู่กูก็เลยไม่ให้ โอ้โหข้างนอก ซื้ออะไรเนี่ย เดี๋ยวซื้อผิดนะโอ้ยตอนนี้มีสึนามิจากนั้นก็จะมีเจ้าหลุมดำนะฮะ หรือเปล่าไม่ใช่ดิ ไม่ใช่หลุมดำนี่สีแท่นนี้นะฮะให้เอาต้นระดับ ดี วาย นะฮะ มาวางไว้ตรงแท่นตรงนี้เลยจากนั้นมึงก็จะได้เมล็ดใหม่ เอาดีเจมา โอ้ย เสียงแตก โอ้อยู่บนมันเหรอโอ้ เนาะ เสียงแตกชิบหาย ไม่มีอะไรมาใหม่ด้วยเหมือนจะเป็น ยู เอฟ โอ เฮ้ย ยู เอฟ โอ เจนเดลว่ะ เอ้ยไอ้เหี้ย เดี๋ยว อะไรวะเนี่ย ไปไหนแล้ววะเฮ้ย ของรางวัลอะไรเอ่ยนะ แป๊บนึง อ๋อ ได้มาแล้ว กระบาดมาอีกโอ้ย จัดเต็มหมดไม่นะ โต โต ตุ่มดำก็มาอันนี้ส่วนผมปัจจุบันนะฮะดูอลังการมาก ทุกคนเห็นใบต้นเมเปิลเรซินอย่างนี่ลักษณะใบจะประมาณนี้คล้ายๆใบกัญชาฤดูใบไม้ร่วงอ่า ฮะ อะไรอ่ะ อ๋อเขาเรียกว่าอะไรนะพระอาทิตย์มีวงใช่ไหม เอาเอาพระอาทิตย์ โอ้ เฮ้ย เอา โอ้ยมาอีกแล้วนี่นะ อะไรมาอีกอ่ะ นาทีว้าวุ่น มันค้างอ่ะดูดิ เฮ้ย อะไรเหี้ย เนี่ยมันค้าง กดได้นะเนี่ย คุณ มันไม่ได้จริงๆทุกคน นะเนี่ย มันค้างอีกมันติดอีกแล้ว โอ้ย ไม่ได้ไป เปิดไฟเขียวมาอีกแล้วฮะ นี่ อืม เวลาไฟแดงไฟเขียวนี่นะมันเป็นเวลาที่ไอ้ร้านค้า gear shop แม่งระเบิดอะดูดิ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อะไรอ่ะ ดาววิ่งเหรอหรือว่าอะไรดาว ดาวระเบิด โอ้ย ดาวแบบ ดาวตกหรือเปล่าดาวตกแบบแนวนอนอ่ะ งงชิบหาย มีอะไรมา โอ้ย ยังไงก็ซื้ออะครับน้องๆ เงินพี่เยอะจะตาย เหนื่อย อะไรมาอีก เสียงดังมาอีกโอ้ มาแล้วอันนี้ก็เป็นอีกอย่างที่สัปดาห์ที่แล้วออกมานะครับก็คือสึนามินี่เองโอ้โหมาแล้วโอ้โหนี่ โอ้ โดโซ งอ โอ้ยค้างแน่ ค้างมากเลยโอ้ เยอะไปไหนเนี่ยอะไรมาอีกลมโอ้ย เยอะมาก เฮียระเบิด โอ้ยระเบิด มันจะซื้อได้ไหมเนี่ยมันแหลกแน่ เฮ้ย ดูดิมันแหลกมากเลยทุกคนอะไรมาอีกแล้วนี่ อะไรวะดอกซามันค้างไงมันกะระยะไม่ถูกโอ้ยลื่น เครื่องร้อนเลยนี่อีเวนต์ใหม่ก็จะมาเดี๋ยวผมจะรอตรงนี้เลยอีกสองนาทีทุกคน โอ้ยอะไรมาอีก เดี๋ยวหล่นแน่ อืม แล้วดีเจก็มาอีกเหรอโอ้ย อีกหนึ่งนาทีเท่านั้น อีกสามสิบวิเท่านั้น เก้าแปดเจ็ดหกห้า สี่สามสองหนึ่งโอ้ โอ้อ้าว ไอ้ หมดเลย และนี่ก็คืออีเวนต์ใหม่นะครับซึ่งผมยังไม่รู้เลยว่าคืออะไรเรามาถามทำความรู้จักกับเขาดีกว่าเขาชื่อลุงอะไรวะ ลุงแซมหรอหรือว่าลุงซุง ตั้งชื่อไปมั่ว เดี๋ยวผมจะถามเขาก่อนนะว่าเขาคือใคร เขาบอกว่า แปลกันดูนะ โอ้โห อย่างนี้เราไปซื้อก่อนเลย แม่งของแร ไม่ต้องเสียเวลาถามแล้วมากดอันที่สองกันหรือว่าเขาจะรวบรวมเมล็ดเก่า อ่า อะไรอะ stack seed หนึ่ง เฮ้ย เฮ้ย เอาเรื่อง อันแรกมันก็มาแล้วอ่ะ ทิ้งก่อนทิ้งก่อนเลย มาอีกแล้วมันแหลกเว้ย นั่นนั่นนั่นอะไรมาอีก อีแสงนั่นเหรอ โอ้ยมันแหลกเนี่ยมองไม่เห็นพี่ โอ้โห ไอ้เหี้ยกูชอบไอ้เหี้ย อีแสง เมล็ดใหม่ เดี๋ยวลองปลูกดูกัน แต่ตอนนี้แม่งแหลกชิบหายแหลกนะฮะแหลกเบอร์นะฮะพูดแบบคนอังกฤษ มันแหลกชิบหายอ่ะ เสียงเมื่อกี้โคตรชอบอ้าว จะซื้อ โอ้ ดูดิดูดิ เอาเข้าไปเข้าไป หอดับตก หายแหลกยัง เออหายสักทีมาลองกดอันที่สองดูก่อนหายได้แม่งแหลกชิบ หา การกลายพันธุ์ เฮ้ยเอาเรื่องทุกคนน่าสนใจมาก stack สอง stack สาม ว้าว คือยังไงอ่ะงงชิบ เดี๋ยวผมจะเอาวิธีการเล่นให้ท้ายคลิปนะฮะเดี๋ยวรอดูได้เลย อันนี้คืออะไร I watch you อธิบายว่าอะไร See plant in you ลุงในแซมมี่เหรอ
จริงเขาเป็นหลานของแซมมี่นะเด้อ
ชื่อคุณ อันที่สี่ดู how ว้าว ขึ้นหน้านี้ด้วย นะฮะ มีอีกไหม อ่าไม่มีละโอเค อีเวนต์ใหม่น่าจะแค่กลายพันธุ์เพิ่งสังเกตนะเวลาร้านค้ารีมันจะมีเสียงกระดิ่งด้วยอันนี้เฟกยังไม่เลิก ยังไม่เลิก โอ้ย ห้าสิบเลยเหรอ กดค้างซื้อได้เหรอ ไม่เห็นได้เลยเอ้าได้อยู่นี่ ใช่ไหม ได้เหรอ เออได้จริงทุกคน มันต้องรอแบบ step ของมันก่อนแล้วกูไม่ทันออกมันก็รีแล้วไอ้เหี้ย แม่งดีนะกูบอกที่ตา แปลว่าอย่างนี้กดค้างซื้อ นี่ อืม เป็น step การ แบบรวดเร็วเลยนะฮะ อันนี้อีกวิธีหนึ่งแต่ข้อเสียที่กูอยากด่าแจนเดลที่สุดคือ มึงเอาสเปรย์ช็อกของหาพ่อ นะฮะ พูดแค่นี้ มาดูซิช็อปกันว่ามีอะไรออกมาไหม มาใหม่อ่ะเออมาใหม่ มีไหม นั่นไงกูว่าละเฮ้ย ไอ้เหี้ยตรงเป๊ะเลยเป็นยังไงอ่ะขอดูหน่อย เฮ้ย อยากได้มากอยากได้มาก กู กูอยากได้มาก กูอยากได้มากมึงเจนเดียวแจกเลยแจกเดียวแจกเลยยังไม่หยุดนะเจนเดียวเกือบออกเกมแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมเยอะแปลกๆเดี๋ยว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 นี่มันถล่มจนต้นไม้ผลไม้กูหายทันทีเลยนะมึงดูดิ มองแวบแรกคิดว่ายังไง ท่านจะคงคิดว่าผลไม้เราหายแล้วแต่ยังไม่ใช่ครับมันติดล่องหน ใช่ไหมวะ ดูดิมันแมงมองอะไรไม่เห็นไอ้เหี้ย แล้วว่ายไปไหน โอ้ยดูดิ ว่ายเข้าลำโพงแม่งนะมาดิ เอา อันนี้คือไกลที่สุดแล้วนะฮะ ผมจะลองไปไกลๆเลย นี่ โอ้ยมองมุมไกลๆมันดูแบบ แล้วก็ร่วงไอ้เหี้ย พออัปเดตมันรู้สึกแบบโล่ง โล่งมากไอ้เหี้ยมึงดูดิ โคตรโล่ง กู ใหญ่แบบมีต้นไม้อะไรหน่อย แต่อันนี้ โคตรโล่ง โล่งแบบโล่งมากดูดิ โล่งมากเลยแต่อันนี้เลยอยากได้มาก มันเป็นระดับเดียวกับบูนมอสซอมอีกแล้วนะ อยากได้มาก ก็ ขอเพียงเท่านี้นะฮะทุกคน น่าจะไม่มีอะไรแล้วนะ ก็ขอยืนแอคตรงนี้แบบ ซึ่งสำหรับ อี พี นี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ ทุกคนครับเมื่อกี้ผมสุ่มรอบเดียวนะผมได้เจ้าสิ่งนี้เลย เพื่อนผมบอกเลยว่าตึงจัดนี่ นะฮะผมไปแชทกับเพื่อนมาว่ามึงสุ่ม มึงกูสุ่มได้รอบเดียวได้สิ่งนี้เว้ยนี่ก็คือไอ้ที่ผมถือนี่แหละแล้วเพื่อนก็บอกว่าตึงจัดของกูเกือบสิบรอบอืม เจนเดียวมึงมึงใจดีเนาะ อืม ตบมือให้เจนเดียวเดี๋ยวนี้วิธีเล่นอีเวนต์ใหม่นะครับ ต่อไปเป็นพิธีการก่อนที่พายุบัวลอยจะมา จากพายุบัวลอยได้เกิดสิ่งนี้ขึ้นขึ้น